อย่า
ไปล้างสมองเอกเหรอ
ไม่ได้ล้างหรอกไปช่วยพี่เขาทำงาน
บอกจะช่วยทำงานไม่อยาก
อันเนี้ยมันจะอยู่เนี่ย มันจะไม่กลับกับกูแล้ว
ถ้าเอ้าได้รู้เปล่าอาจารย์พี่ต๋องวอลเลย์บอลเขาบอก ผู้หญิงเนี่ยเตะผ่ามาผมก็ล่วงแล้วผมทำไง
เขาอยู่อีกหลายวัน
เออ
ถ้าจะเดี๋ยวจะให้ผมกลับก็แล้วผมฟังพี่ต๋องไงกลับก็ได้
ก็ ก็กลับสิ
เออ
ไปล้างขา
เออไป
มาดูแต่งตัวดิเนี่ย
กลับเถอะเดี๋ยวผมจะไปช่วย
หันหน้า อะไรแต่งตัวอะไรกันเนี่ย
ผมทำอย่างเงี้ยดีแล้ว
หันไปดิหันหน้ามา
เนี่ยถูกแล้ว
หันหลัง
เออก็ผมแต่งเงี้ย
เป็นคนยังไงวะเนี่ย
ก็ผมแต่งอย่างเงี้ยดีแล้ว ดีแล้วอะถูกแล้วอะ
เออ
รักษาโรคลิซี่มาเนี่ยคือตอนที่ผมโรคแล้วผมดีขึ้น
ไปเถอะ อยู่ก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้
มันต้องม้วนให้ข้างหลังเหรอถ้าชุดลาบตันต้องม้วนข้างหลัง
ฮะ เอาแว่นไม่ใส่ใส่แว่นก่อน
แต่ว่าเนี่ยก็คือมันต้องม้วนเข้าข้างหลัง
อ่ะกางเกงเอามัดไปจงกระเบนแล้ว เอาเสื้อไปมัดแทง
ม้วนตรงกระเบนน่ะมันต้องม้วนเข้าข้างหลังก็ถูกแล้ว
ไปใส่รองเท้าไปล้างขา ขึ้นรถแล้ว
คือภาพที่ผมถ่ายได้เขาม้วนเข้าข้างหน้าต้องม้วนข้างหลังอย่างเงี้ย
อืม
แล้วมันจะเป็นการรักษาลิซี่มาเนี่ย
ยักษ์พาไปล้างขาล้างตัวนู้นนะ
เออ ผมเป็นอุบัติเหตุนะทางต้นผมไม่ได้โดนอะไรอยู่ที่เลย
ทำไมเหรอมึงมองกูหันตาอย่างเงี้ยเหรอ
ผม
ฮะ
ไม่ไม่อยากพูดเยอะ
อย่า
ผมมาเมืองไทย
เดี๋ยวเปียก
คนชวนผมคุยถามผู้หญิง
อุ๊ยเหยียบ อ่ะล้างตัวล้างขาให้ดีๆล้าง
ไม่ ไม่รู้นะ
ตัวสอง
ไม่คือ
ตัวสองมันตีหนูอะ
ก็ตีอะไรหรือไม่ได้ตีเขานี่ค่ะ
ตีเจ็บหมดเลยเนี่ยดูแขนดิ
น้องตีเขาเหรอ
ตีเมื่อไหร่
ไม่ตีหรอกเขาเป็นน้อยใจ
เออ
ดึงกระชากหัวหนูดูดิ
ใจน้อย วันนั้นเหตุเกิดนะวันคริสต์มาสอีฟอินเที่ยวเซลคาเฟ่ผมบอกให้
มึงดูในมือมันดิ ไอ้โคงว่าไม่มีผมใครติดหัว
คือถามนางนะมันเป็นอะไรก็รู้เลี้ยงปอบเนี่ย
ปัญหาเยอะ ปัญหาเยอะเหรอ
ล้างล้างหน้าล้างตา
เดี๋ยวเปียกขึ้นรถมันเปียก
ไม่มีอะไรเดี๋ยวผมจะไปดูที่ตรงนั้นให้
อ่ะไปทำให้มันเปียกอีกเดี๋ยวก็ขึ้นรถเละพอดี
ไม่มีอะไรหรอกเขาให้น้ำให้น้ำล้างหน้าไก่นะกี่เข้าฟัง
ให้ร้านมาหน้าไก่
อ่า
<laughs> ชอบเลยนะ
คือผมร้อนผมอะ
อ่าร้อนผมร้อน ดูเลย
ผมคนเมืองหนาวหนาว
เนี่ยนะยืนยืนนี่ก่อนยืนตัวแห้งก่อนยืนก่อนเลย
ครับผม
ยืนตัวแห้ง
เนี่ย
ดูเลย
นี่ห้องเกาะนะ
เออยืนตัวแห้งก่อน
แล้วนี่นี่ห้องเกาะเลงเกวดนะขนาดภาษาญี่ปุ่นนะ
ไอ้ห้องกดเลงเกวด
นี่ห้องเกาะเลง
อ่าไปจัดการให้เรียบร้อยที่ห้องเกตอ่ะยืนตรงนี้ให้ตัวแห้งก่อนอย่าเที่ยวไปเดินเละเทะเดี๋ยวขึ้นรถนะ
อันนี้ว่าไว้
สรุปกลับนะไม่ต้องอยู่
เออ ดูยังไง
อยู่ก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้
เนี่ยนี่เนี่ยแดดคุณไม่ไหวเลย
เป็นอะไรอะ
อย่าไม่ยก
มึงอะ
แดดมันโยยไม่ใส่ไม่ได้ได้เลยอีโนเอะไม่ใช่เกะนะไม่ใช่
อ่ะจะทำอะไรที่ตรงโกะเลงเกตไปให้เรียบร้อยไป
ให้นายโยนาร่าโอเค
อ่ะอะไรมาเลยมาเลย
เอกกลับแล้วเหรอ
มาหาก่อน
เดี๋ยวไปดูทางนั้นให้ ไม่มีอะไรหรอก
เอก
อ่ะ
ยืมแว่นไว้ตัดกระเบื้องก่อนดิ
อ่านว่าไม่ได้พี่
ฮะไม่ได้
ขับไอ้ขับว่าไม่ได้
รักษาไม่เป็น
ทำไมไม่ได้อ่ะ
ถ้าผมไม่คิดอะไรไม่ออกเลย
หัวหน้าช่างกลับแล้วช่างยังทำไงอ่ะ
ผู้กองแว่นเขายังรู้เลยเขาไม่ใส่
แล้วใครจะคุมงานอ่ะ
เออ
ก็เดี๋ยวเรียกผมมาเดี๋ยวมาอีก
เออหัวหน้าช่างกลับบ้าน ลูกน้อง
พี่เอาเอาเอาไงพี่
ไอ้เหี้ย
ลูกน้องก็เก็บของ
ฮะ
พี่ไม่ค่อยให้ผมเนี่ยภาษาญี่ปุ่นได้
นอนนะ
ผมหนุ่มญี่ปุ่นเลือดญี่ปุ่นเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ต้องอยู่หรอกกลับเถอะ
กลับเออเดี๋ยวผมมาช่วย
ฮะ
ไม่อยากกลับเฉย
ไม่อยากกลับเฉยบอกกต๋องกต๋อง ผมอยู่นี่ได้ไหมแหมมึงจะอยู่ทำไรเขา นี่เดินไปไหน
กุญแจบ้านกุญแจรถ
ใช่เนี่ยเนี่ยวิหกวิหกเพลงสถานการณ์น่ะแสนสารสุขสมนั่งชมวิหก
ถามจะเป็นไรถาม ถามนี่ถามถามเจ๊ช้าจะเป็นไร
อยากเป็นนกเหลือเกินนกหนอ
อยาก อ่ะร้องเพลงไหม
เจ้าหกเจ้าเหินเหินลอยและหลิ่วลองลม
เออ
แม้นเป็นนกได้ดั่งใจจินตนา
เออ เออ
ฉันคงเลิงลาลอยลม
เออ เออมา
ขอเพียงชื่นชมทูทองนภา
เออ เออมา
สุขขาวดี
อ่ะเรียกเรียกเขาเรียก
ถึงที่วิมานเมืองฟ้า
เรียกเรียกเรียกเจ๊ช้า
หยกเย้าเนี่ยพวกกัน
ไปเรียกเจ๊เรียกเรียกเสร็จยัง
นะ
เรียกเจ๊ชาเสร็จยังเรียก
อะไรนะ
เรียกดิ
แล้วถ้าเกิดผมทำหายอ่ะ
เออเรียกมาดิ
ผมจะวาดรูปให้เจ๊เลยดีกว่า เดี๋ยวผมขอติดต่อท่าน
ถามเจ๊เสร็จหรือยัง
ไม่ผมผมจะวาด
เฮ้ย มันเป็นอะไรวะถือกล้องดิถือกล้องถือกล้องไว้
ผมจะวาดดังแควะเออ
ถือกล้องเดี๋ยวไปจัดการไอ้นี่กัน ถือกล้องให้ดีถ่ายมาถ่ายข้างใน
ไม่เขาประจำเดือนมา
ถ่ายกล้องให้ดีอย่ามือปิด
ผมนายแพทย์ศิริศักดิ์ไง
มันเป็นอะไรวะ ฮะ
สองไม่ยุ่งเขา
ฮะมันเป็นอะไรวะถ่ายกล้องให้ดีครับถ่ายกล้องให้ดี
ได้ยินไหม ได้ยินไหมว่าเขาก็พูดอยู่ว่ามึงเออว่า
อ่า
อย่ามายุ่งกับเขา
พี่เชื่อผมเถอะเดี๋ยวผมดีขึ้นเยอะแล้ว
ทำกล้องให้ดี
เออ
นี่โหมึงเป็นอะไร
พี่ต๋องเขาเมาแฮงก์มาทั้งนั้นเนี่ย
อ่ะดูดูตากล้องดูตากล้องแล้วเพียงวะ
ไม่ต้องมายุ่ง
เขาใส่แป้งเนี่ยเขารู้แล้ว
ไอ้เหี้ยว
เสียกุญแจรถ
เดี๋ยวผมจะท่องสมเด็จบางนางหนาเนี่ย
สำเร็จนะ
สมเด็จเพียบเลย
ตากล้องคนดูพวกเป็นหัวแล้ว
สมเด็จแล้วสมเด็จบางเนี่ยสมเด็จบางนางหนาท่านว่าไว้
ฮะ ออกมาแล้ว เออ อะไรอีก
สมเด็จบางนางหนาท่านว่าไว้
เออ
สมเด็จบางบางนางหนาท่านว่าไว้พอรอดนุ่มหนึบหนึบในในคล้ายสีผึ้งหงสุพรรณดินกองต้องตาตึงทุ้มซุ้มก่อนซึ้งแล่มะขามงามจับใจ
โอเค ไปขึ้นรถ
หัวกันตอนนอน
ไหน
ฮะ
แกะเชือกออกดิอะไรเนี่ย
แกะไม่แกะมันก็ไม่ไม่เสร็จเลยดิ
แล้วจะนั่งอย่างนี้ไม่ได้รถมันรัดไตหา
ไม่รักผมทำรักษาตัวผม
ฮะ
ต้องดีดิดีขึ้นเยอะเลย
รักษาตัว
ถ้าผมจบไม่ดน ผมจบทูไปเลยเขารู้แบบนี้เลยสองปริญญา
เหรอ ไปขึ้นรถมากลับอ่ะเราเดินทางกลับแล้ว
จบไป สองปริญญาตรีทู
เอ้ยกลับแล้วนะ
ครับ
โย
ครับก่อนพี่
ไก่ในตู้มันทำกินได้ทำกินเลยเดี๋ยวมันจะเสีย
เออ
ทำไมอยากกินไก่บดไม่เป็นเหรอต้องกินไก่ชิ้นเหรอ
นี่รู้ว่า
ฮะ
เปล่าครับพี่
และฮะ
เอาไปลาพระพวกก่อน
ลาก่อนพี่เดี๋ยวผมมาช่วย
อ่า
พี่โจ้รู้ว่าผมโดนอะไรเนี่ย
เออ
รู้ผมหลบหลังอยาก โอเค
บอกเขาว่าไง
ผมฝากท้องให้สี่ยาก่อนนะภายในสามคน
ไก่ในตู้ทำกินได้
ครับครับพี่ เดี๋ยวเป็น
แหมจะต้องกินไก่ชิ้น
สาวแก้มเรือค่ะเรือมาแล้ว
ไก่บดก็กินได้
อ่าพอใจหรือยังสาวจันทร์
เออ
นึกฝันหาสายคนใหม่
เออ
พอคิดแล้วนึกสงสาร
เออ
พอคิดแล้วนึกสงสารเฝ้าบ้านท้องมันเลยใหญ่
เออ
พอเห็นพี่เลยคือที่ใจ
เออ
พอเห็นพี่เลยคือที่ใจท่าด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 า
แต่อ่าลาลาขอปาลาก่อน
พ่อท่านี้ก่อนครับ
เออไปขึ้นรถ
สวัสดีครับเดี๋ยวเพลงนั้นน่ะผม
มั่วดีมั่วดีเองเลยอุ้ยอุ้ยนกเขาทำรัง
เพลงอะไรนะ
อุ้ยน่ารักจังเลย ให้เอกนั่งหน้านั่งหลัง
แล้วแต่เจ๊เดี๋ยวผมเปิดให้เพราะเดี๋ยวเขาเปิดให้
อ่าหมอต่อนั่งหลัง
ผมว่าเจ๊
ไปขึ้นขึ้นหลังขึ้นเลย
ที่หลัง
ไปขึ้นไปนั่งหลัง
นั่งหลัง
อ่า
เขาเป็นผู้หญิงที่กลัวแต่มาโลกแล้วว่าขี้
สวัสดขี้ดินก่อน ตามสูตร
ก็ผมได้ระบายเรื่องมาได้เดี๋ยวจะคุยให้
อืม เอากางเกงไปยัดตูดยัดก้นไม่ลึกคนยังเลยวะมันเป็นยังไงวะ เออ
หนึ่งเก้า
ยัดกระปุกสตาร์ทเลย
เชื่อผมดิ
ฮะ
ไอคิวผมอะตั้งชื่อลูกชายไอคิว
อ่า
ไอคิวผมตรวจได้ได้เท่าไหร่
เท่าไหร่ไอคิวตัวนั้นน่ะ
ที่พนังก้าผมยังมีไอคิว
ตัวไอคิวได้ไห
ไอคิวผมตามวันสไตล์คะแนนหนึ่งอะคะแนน
เอามาไอสไตล์คะแนนเลยเหรอ
เออ
ไม่ธรรมดาเว้ย
ไอไซเขาระดับ genius ใช่
อ่าแล้วผมอ่ะ
แต่ผมอีกคะแนนครึ่งระดับระดับ
ผม idiot
genius เท่าเขาอะ
แล้วผมไม่ idiot
แต่ผมเลยบอกว่าไอไอคิวผมต่ำไอสไตล์อะ
อ่า
เดี๋ยวจะสอนเลขให้เขา
อ่าพี่ยักษ์
ร้อนผมร้อน
เดี๋ยวเราไปไปบ้านสัมภาษณ์นะ
เดี๋ยวดูให้
เออ เอาของไปไว้ไงเนี่ยเสื้อพวกที่นอนที่นอน
รถมันติดนะไปตอนเนี้ย
วันนี้วันอะไร
เขาได้เขาไอคิวพอๆกัน
เดี๋ยวเราติดต้องไป
เขาสอบไอคิวแล้วหนึ่งเก้าสองสองหกระวัง
ไม่มาไปหาแม่เหรอฮะ
ไปเดี๋ยวไปส่งพี่ที่เพชรก่อน แล้วเดี๋ยวไปกลับมา
อืม
โอเค ไอ้คุง
ครับผม
เดี๋ยวเขาจะไปส่งกระตองที่เพชรอะ
ได้
แล้วเขาจะกลับมาอยู่บ้านเขาแล้ว
เวลาไปเที่ยวเขาเหงาไงเป็นคน
ใครใครเหงา
ผมก็เพลงคนขี้เหงา
อะขอสักขอสักหนึ่งหนึ่งซิงเกิล
อืมอืม
คนขี้เหงา
เคียร์บอกเพลงนี้ X File X File X File
อ่า อะบอก FC ไหมไปเราเดินกำลังจะเดินกลางกลับแล้ว
อืมอืมเดี๋ยวผมเดินทางกลับแล้วครับ
เออ
เดี๋ยวผม
กลับเพชรบุรีใช่ไหม
เคยดู X File ไหม X File อืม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 
เออ อ๋อ นี่มัน X File นี่หว่าฮะ
อืมอืมอืม
ไปลองบอกไอ้บอกพี่นะเรากำลังเดินทางกลับแล้ว
อืมอืม
เดี๋ยวเจอกันนะ
อืมอืม
เจอกันตลอดทาง
อืม
พูดพูดสิก็ต้อง
อืมเดี๋ยวเจอกันตลอดทางครับใครไรเดอร์ให้โกโกต๋อง ชีวิตพี่ชอบทานแล้วก๋วยเตี๋ยวเรือโกต๋องไบโกครับไบโกเด้งยาเลย
<laughs> บายบาย
บ๊ายบายไซโยนาระ
ใจอยู่แล้วละ
ไซโยนาระ
ครับ